สมฐานะแพทริเซียห่มเครื่องเพชรมูลค่า 100 กว่าล้านบาทออกงานอีเวนต์แทบไม่ได้พักกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าสาวซุปตาร์แพทริเซียกู๊ดเพราะขนาดเพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์หมื่นล้าน กับสามีไฮโซโนตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ก็เคลียร์คิวออกงานอีเวนต์เรียกเสียงฮือฮาจากสื่อมวลชนได้แทบจะทันที เมื่อล่าสุดแพทริเซียได้ปรากฏตัวในงาน The Great Chinese New Year 2023 ด้วยลุคนางพญาสุดอลังการที่มาพร้อมกับมังกรทอง ซึ่งมีความยาวมากกว่า 188 เมตร ถือได้ว่าเป็นมังกรทองที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย เท่านั้นยังไม่พอเพราะเจ้าตัวยังเสริมความยิ่งใหญ่ให้กับลุคนี้ ด้วยเครื่องประดับเพชรและทองคำมูลค่ารวมกว่า 105 ล้านบาท จาก NGG Jewelry จนบรรดาช่างภาพต้องรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ดกันแบบรัวๆเรียกได้ว่างานนี้แพทริเซียกู๊ดจัดเต็มเบอร์สุด ไม่เสียชื่อสะใภ้หมื่นล้านป้ายแดงจริงๆจ้า ขอขอบคุณภาพแพทริเซียกู๊ดภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ